ทำไมแลนด์บริดจ์ถึงถูกมองว่าจะเป็นตัวยกระดับประเทศไทย ให้กลายเป็นประเทศมหาอำนาจอีกหนึ่งประเทศของโลก หากดำเนินโครงการแล้วเสร็จ
YWORLD
พูดกันตามความจริงตอนนี้จำนวนเรือที่แล่นอยู่ในท้องทะเลมีจำนวนมหาศาล โดยปัจจุบันมีเรือผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทยประมาณปีละ 520,000 ลำ หรือประมาณวันละ 1,300 ถึง 1,400 ลำต่อวัน เพียงแต่จะมีเส้นทางเดินเรืออยู่ 3 เส้นทางหลักเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือผ่านที่ช่องแคบมะละกา โดยเรือที่ผ่านช่องแคบนี้จะผ่านแวะจอดที่ท่าเรือประเทศสิงคโปร์ประมาณวันละ 600 ลำ ส่วนเรือที่ไม่ผ่านช่องแคบมะละกา เพราะเป็นเรือขนาดใหญ่ กินน้ำลึกเกินกว่า 20 เมตร จะต้องแล่นอ้อมไปทางช่องแคบซุนดา และช่องแคบลอมบอกของอินโดนีเซีย ซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก และเรือจะต้องเสียเวลาและเสียเชื้อเพลิง เพื่อแล่นอ้อมหลายวัน ทั้งนี้หากเปรียบเทียบข้อดีของแลนด์บริดจ์กับเส้นทางผ่านช่องแคบมะละกาทางประเทศสิงคโปร์ สามารถประหยัดเวลาได้ 1-3 วัน หรือร่นระยะทางได้มากถึง 1,200 ถึง 1,400 กิโลเมตร ประหยัดเวลาได้ 4-5 วัน เมื่อเทียบกับช่องแคบซุนดา และประหยัดเวลาได้ 5-7 วัน หรือร่นระยะทางได้ 3,000 ถึง 3,500 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับช่องแคบลอมบอก โดยระยะเวลาที่จะช้าหรือเร็วเหล่านี้อยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านความเร็วของการเดินเรือทะเลสากล ซึ่งกำหนดให้เรือทะเลที่แล่นผ่านช่องแคบ หรือคลองจะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 12 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นหากใช้บริการแลนด์บริดจ์ต้นทุนย่อมจะลดลง โดยที่เรือขนาดแสนตัน ค่าใช้จ่ายในการเดินเรือแต่ละวันไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาท ซึ่งนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายเช่น ค่าน้ำมัน ค่าประกัน ค่าแรงคนเรือแล้ว ยังประหยัดเวลาเดินทางได้อย่างมาก และที่สำคัญอีกเรื่องคือ เรือจะปลอดจากปัญหาโจรสลัดที่มีการปล้นเรือบ่อยครั้งมากบริเวณช่องแคบมะละกาอีกด้วยค่ะ โดยสรุปแล้วหากแลนด์บริดจ์ก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญของสายการเดินเรือต่างๆ ที่จะสามารถลดค่าใช้จ่าย และปกป้องสินค้าอย่างปลอดภัย จากทั้งโจรสลัดและภัยธรรมชาติค่ะ ที่สำคัญแลนด์บริดจ์จะเป็นเครื่องจักรใหญ่ที่สร้างมูลค่าสินค้า และทำตัวสถานีกระจายสินค้า ผ่านเข้าไปในภาคพื้นทวีป ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนกระทั่งผลประโยชน์ต่างๆ กลับมาสู่ประเทศไทยและคนไทยอย่างแท้จริงค่ะ
YWORLD.